สวัสดีครับ แฟนๆรายการของ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังเปิดเครื่องรับชมอยู่ในขณะนี้และฝากขอบคุณบรรดาเพื่อนๆที่กดติดตาม ช่องของ ป.ปลาไว้อย่างต่อเนื่องฮะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามานะฮะ คลิปนี้วิดีโอนี้ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น จะมาประกาศรับซื้อ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่ ป.ปลา ประกาศรับซื้อจาก แฟนๆรายการนั้นเป็น เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีอะไรพศอะไรฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม นี่คือ ไอ ดี ไลน์ ฮะที่ ป.ปลาฝากไว้บนหน้าจอมือถือนะฮะ P จุด พี เอ สามสามสามฮะ หากว่าเพื่อนๆชมคลิปแล้วติดตามแล้วคิดว่ามีเหรียญที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อนั้นนะฮะก็ ส่งรูป มาตรวจสอบมาประเมินราคากันได้นะฮะ แล้วเรามาตกลงราคาซื้อขายกัน หลังจาก ป.ปลานั้นได้เคยทำคลิปสองวันที่ผ่านมานะฮะ ป.ปลาได้ประกาศรับซื้อเหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบไปแล้วนะฮะ คลิปนี้นั้น เป็นคลิปที่สองแล้วนะฮะที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อแบงค์เหรียญ คลิปนี้ ป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ ใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยลองดูนะฮะคิดว่าจะแบ่ง ขายกับ ป.ปลาไว้สะสมนะฮะ ก็ลองติดต่อ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ทาง ไอ ดี ไลน์ ได้นะเพื่อนๆท่านผู้ชม แล้วเราไปพูดคุยกันนะฮะ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะเป็นเหรียญขนาดเล็กที่ เราใช้จ่ายหมุนเวียนกันในชีวิตประจำวันณปัจจุบันวันนี้นะเพื่อนๆท่านผู้ชม คือ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนั้น ป.ปลาเนี่ยเคยทำคลิปนำเสนอไปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันไปแล้วฮะที่ผ่านมา แต่หลังจาก ที่ปอปาเคยทำคลิปนำเสนอไปแล้วนั้น ปอปาตัดสินใจว่า ปอปาเนี่ยจะประกาศรับซื้อนะฮะ จะประกาศรับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ จำนวนการผลิตของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นั้น ผลิตออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนนะท่านผู้ชม มียอดจำนวนถึง ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพัน เหรียญนะฮะ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพัน เหรียญถือว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างมากครับ แต่ ก็ยังเป็นเหรียญ ที่ได้รับความนิยมจาก บรรดาชาวนักสะสมฮะถึงแม้ว่าจะยังไม่ ไม่มากนักนะฮะสำหรับความนิยมฮะแต่ก็มีชื่อเสียงใน ในเหรียญที่ติดอันดับนะท่านผู้ชม ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นก็เลยคิดว่า อยากจะเก็บสะสมฮะ อยากจะเก็บสะสมปอปาก็เลยนำมาทำคลิปประกาศรับซื้อ หากใครสนใจนะฮะมีเก็บไว้ค่อนข้างจะหลายเหรียญเนี่ยอยากจะแบ่งให้กับปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนะฮะ ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้นยินดีฮะยินดีที่จะรับซื้อ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ จากเพื่อนๆแฟนๆรายการของปอปานะฮะ ใครมีนะฮะ ใครมีแล้วอยากขายเนี่ย ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะฮะส่งรูปมาประเมินราคาได้ ปอปารับซื้อจริงแล้วนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชมหลังจากเป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกษาปณ์มาหลายคลิปแล้วก็นานพอสมควรฮะ ตอนนี้ ทางปอปานั้นพร้อมแล้วนะฮะที่จะประกาศรับซื้อเหรียญนะฮะ ประกาศรับซื้อแบงค์และเหรียญที่ มีความหายากนะฮะ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นที่จริงแล้วยังนะฮะยังไม่มีช่องทางใดช่องไหนนะฮะประกาศรับซื้อ เท่าที่ปอปาทราบมาดูมานะฮะอาจจะมีฮะแต่อาจจะยังไม่ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ ทางตัวปอปาเองนั้นคิดว่าอยากจะเก็บสะสมเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ฉะนั้นหากเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมท่านใดมีนะฮะ คิดอยากจะแบ่งปันให้กับปอปานะฮะ ปอปาเนี่ย ก็ยินดีฮะยินดีที่จะรับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ จากเพื่อนๆชาวนักสะสมนะฮะติดตามนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ติดตามนะฮะหลังจาก หลังจากนี้เป็นต้นไปนะฮะปอปาเนี่ยก็จะทำคลิปประกาศรับซื้อต่อเนื่องเลยนะฮะติดตามดูว่าปอปานั้น ประกาศรับซื้อเหรียญชนิดราคาใด ปีพศอะไร ติดตามได้ตลอดเลยนะฮะหลังจากนี้ไป ใครมีแล้วดูแล้วอยากขายนะฮะตรงตามเหรียญที่ปอปารับซื้อฮะก็ติดต่อทางปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณได้นะฮะทาง ไอ ดี ไลน์ P P A สามสามสาม ฮะเราจะขึ้น ไว้ให้หน้าจอตลอดเลยนะท่านผู้ชม คลิปนี้นั้นปอปาประกาศรับซื้อแล้วนะฮะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ เราเริ่มต้นราคารับซื้อจากเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะ หากผ่านใช้เนี่ย เหรียญหนึ่งปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเนี่ย เริ่มต้นกันที่ราคา สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะฮะสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วนะฮะ ถ้าหากเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะท่านผู้ชม ปอปาเนี่ย จะให้ราคาสูงถึงเหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาทเลยทีเดียวนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาทสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะฮะ นี่คือราคาที่ปอปาให้กับ แฟนๆรายการสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของปอปาไว้นะฮะ ใครมีแล้วอยากขายนะฮะคลิปนี้สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ หมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ ใครที่คิดว่าจะแบ่งขายกับปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะฮะส่งรูปมาตกลงกันนะฮะทาง ไอ ดี ไลน์ ของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฮะ ให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูนะฮะ ลองสังเกตดูใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีนี้พศนี้ และพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณฮะ ใครที่ติดตามช่องของปอปาไว้นั้น ก็จะรู้นะฮะว่าต่อไปปอปาจะประกาศรับซื้อเหรียญใดตรงกับเหรียญที่แฟนๆรายการของปอปานั้นมีเก็บสะสมไว้หรือเปล่านะฮะ ย้ำนะว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนั้นยังไม่มี ใครประกาศรับซื้อสักเท่าไหร่ไม่กี่ช่องทาง YouTube นะฮะแต่ นี่แต่ท่านผู้ชมคือ นักสะสมแต่ละคนนั้น อาจจะ สะสมไม่เหมือนกันนะฮะแล้วแต่ความชอบ ความนิยมแต่ละบุคคลแต่ละท่านไปนะฮะ ใครมีนะฮะลอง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 นะฮะใครมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ใครที่มีเก็บสะสมไว้และอยากแบ่งให้ปอปานะฮะก็ส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบมาประเมินราคากันได้นะมาพูดคุยกันได้นะฮะทางไลน์นะท่านผู้ชมนะ ขอบคุณฮะขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของป.ปลาแล้วก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่กำลังรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้นะ ป.ปลารออยู่นะเพื่อนๆท่านผู้ชมเปิดรับซื้อแล้วนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงประกาศรับซื้อแล้วนะฮะใครมีนะฮะ ป.ปลารับซื้อจริงฮะ รับรองได้ว่า ป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญใด ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อจริงแล้วก็คอยติดตามช่องของ ป.ปลาไว้นะว่าวันต่อไปวันข้างหน้าเนี่ย ป.ปลาจะประกาศรับซื้อเหรียญชนิดใดราคาใดเข้ามาสะสมนะฮะ ป.ปลานั้น จะ ประกาศรับซื้อต่อๆไปนะฮะ จะมีปีใดพศใด สำหรับเหรียญชนิดราคาเท่าไหร่ให้ติดตามช่องของ ป.ปลาไว้นะฮะอย่าลืมนะฮะใครที่อยากขายเหรียญนะฮะ ดูตามที่ ป.ปลานั้นนำเสนอไปนะฮะดูนะเพื่อนๆท่านผู้ชม ป.ปลารออยู่นะฮะคลิปนี้วิดีโอนี้ สวัสดีครับ